มีตัง มีตังเอ้ย เล่นอะไรอะลูก เมียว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 เล่นอะไรอะลูกนะหืม เล่นอะไรอะอือหือ ทำโพงนอนอีกแล้ว อืมทำที่นอนนอนเหรอลูกอือหืออือหืออือหือเอานั่นนั่นมะม่วงทักแล้ว มะม่วงทักแล้วลูกโอ้โห มีตังเอ้ย มีตังเอ้ย เมียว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  มีตัง มีตังอุ่นไหมลูก หืม มีความสุขเปล่า หืม มีตังเอ้ย มีตัง มานี่สิลูกมาเมียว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  มีตังมีตังเอ้ย มีตัง อื้อหือ สนนะเนี่ย สนมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย กินนมอิ่มแล้ว อือหืออือหือ ทำอะไรอ่ะลูกนะ ทำเป็นโพงๆแล้วก็เข้าไปมุดอยู่ในนั้นนะจะอุ่นใช่ไหมลูกอือหืออื้อหืออื้อหือ เอ๊ะนี่มันแมวหรือว่าหนู แมวหรือว่าหนูเนาะ เป็นหนูละมั้งขุดโพรงใหญ่เลยเนี่ย เป็นหนูหรือเป็นกระต่าย อือหืออื้อหืออื้อหือ อื้อหือเป็นหนูหรือเป็นกระต่ายเนาะ มีตังโอ้โหยายใส่สร้อยคอให้สวยเชียว มีตังเอ้ย เมียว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  <laughs> ชมความน่ารัก เพลินใหญ่เลยเพลินเพลิน